ศีธนูค่ะ เดือนนี้คุณได้ไพ่อะไรเอ่ย โอ้โห ได้ไพ่ผู้ยิ่งใหญ่
อืม
อ่า พูดได้เลยนะคะว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูจะโดดเด่นในเรื่องของความ อ่า โดดเด่นในเรื่องของแวดวงสังคม โดดเด่นในเรื่องของแวดวงการทำงาน
โอ้ อืม
คุณจะมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญ
อืม
นะคะ ทำให้ตัวคุณค่อนข้างจะได้รับโอกาสที่ดี มีโอกาสได้ทำงานหรือทำงานเคียงคู่กับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจวาสนาคนมีบารมีสูง เพราะฉะนั้น
อืม
ชัดเจนเลยค่ะว่าการทำงานของคุณเดือนนี้ถ้าชาวราศีธนูต้องการในเรื่องของการทำงานแล้วเกิดผลงาน ทำงานแล้วเกิดความชัดเจนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เดือนนี้คุณมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน
สุดยอด
คุณมีโอกาสที่จะได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันทำให้หน้าที่การงานของคุณประสบผลสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องหมั่นพัฒนาตนเองฝึกฝนนะคะ แล้วก็เพียรพยายามพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา แล้วจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จ
อืม
ถ้าคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวมีกิจการส่วนตัวบอกได้เลยนะคะว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูของคุณก็จะมีกิจการที่มีโปรเจกต์ใหญ่มีแพลนใหญ่ๆ
อืม
มีปรากฏการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจน
เหมือนงานใหญ่
อ่า
เอ่อความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และธุรกิจของคุณก็จะไปได้เติบโต หรือคุณอาจจะมีลูกค้าเป็นลูกค้ารายใหญ่เกิดขึ้น
อ๋อลูกค้าวี
อ่าได้ลูกค้าราย
ไอ พี
วี ไอ พี ลูกค้ารายใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกว่า อ่า ทำงานแล้วมีความสุขแล้วมีเป้าหมายที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของเป้าหมายการทำงานเกิดขึ้น
ครับ
นะ มีโอกาสเดือนนี้ชาวราศีธนูเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง ทำตัวเล็กๆเข้าไว้แล้วคุณจะยิ่งใหญ่เองในอนาคตนะคะ
อืม
นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำชาวราศีธนู ถ้าเป็นคนที่ อ่า ขอโทษนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวราศีธนูก็มีโอกาสที่จะได้ลงทุน เพื่อที่จะได้บริหาร กิจการหรือได้บริหารธุรกิจที่คุณวางแผนไว้ หรือบางคน ถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว อาจจะได้รับงานเพิ่มมากขึ้น รู้สึกเดือนนี้งานจะเยอะงานจะชุมนิดนึง แต่ข้อดีของคุณคือคุณรู้จักกระจายอำนาจ กระจายงาน ทำให้ตัวของคุณเองไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานมาก โดยไม่ต้องแบกภาระไว้เพียงลำพัง
อืม
เพราะนั้นเดือนนี้ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเนี่ยชาวราศีธนูจะรู้จักในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีโอกาสวางแผนในการลงทุนการทำงาน การลงทุนการทำธุรกิจต่างๆ ทำให้มีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเจริญเติบโตในอนาคต ในส่วนของความรักนะคะ เดือนนี้คุณต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่นิดนึง ในเรื่องของความรักเดือนนี้ชาวราศีธนูจะต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่ มีอารมณ์อดทนอดกลั้น มีความวางตัวที่เหมาะสม ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมองถึงอนาคตร่วมกันกับคนรัก มีโอกาสที่จะวางแผนในอนาคตร่วมกัน ถ้าคนที่เป็นคนโสดยังไม่มีคู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่มีอายุมากกว่า
โอ้
หรือคนที่มีวุฒิภาวะทางสังคมที่ดีกว่า มีโอกาสที่จะมาเกี่ยวข้องมาเกี่ยวโยงกับตัวคุณนะคะ ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะได้วางแผนการไป พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเขาเรียกว่าเข้าสู่สังคมของญาติของแต่ละฝ่าย เพื่อเป็นการแสดงถึงความสนิทสนมซึ่งกันและกัน
อืม
และวางแผนอนาคตที่สวยงามนั่นเอง สำหรับชาวราศีธนูค่ะ